TASCO วันนี้เรามีการทำ preview ออกมานะครับ แล้วก็เราปรับตัวคำแนะนำขึ้นมาเป็น ซื้อเก็งกำไรนะครับ target price 20 บาท 10 สตางค์นะฮะ แนวโน้มไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ดีนะฮะ เริ่มที่ไตรมาส 3 ไตรมาส 3 เราทำกำไร คาดการไว้ 654 ล้านนะครับ เพิ่ม 224% year on year เพิ่ม 560% Q on Q นะฮะ ฐานกำไรตรงระดับนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรที่เริ่มกลับมาใช้ได้ละหลังจากช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยต้องบอกว่างบประมาณ ของรัฐที่อั้นมาเนี่ย เบิกจ่ายน้อยมากนะฮะซึ่งโดยปกติตลาดไทยเนี่ย
อืม
margin ดีนะครับ คิดเป็นประมาณสัก 60% ของกำไรทั้งหมดนะครับไตรมาสนี้การเบิกจ่ายนี้เริ่มกลับมาเร่งตัวมากขึ้นแล้วจริงๆมันส่วนหนึ่งมันอั้นมาด้วยนะฮะ ไตรมาสนี้เนี่ยตลาดไทยเราประเมินยอดขายเนี่ย 180,000 ตันนะครับก็เรียกว่าเป็นสูงสุดในรอบ 16 ไตรมาสหรือ 4 ปีนะ ปริมาณในไทยดีราคาขายในไทยจริงๆก็เรียกว่า สูงสุดในรอบหลายปีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยพอเมืองไทยดีเนี่ยดีทั้งราคาทั้งปริมาณเนี่ย ทำให้มีผลต่อ margin ด้วยเพราะโดยปกติโครงสร้างของ การขายในไทยเนี่ย margin จะดีกว่า ต่างประเทศนะฮะ
ครับ
ขณะที่อีกนิดนึงคือต่างประเทศปริมาณขายถือว่าทรงตัวนะแต่ว่าในเชิงราคาถือว่า เป็น pattern ที่ดีต่อ TASCO เพราะปัจจุบันเนี่ย TASCO เน้นเหมือนกับ ซื้อมาขายไปมากกว่าซื้อยางมะตอยมาผลิตเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาเขาจะชอบทิศทางแบบเป็น step up ค่อยๆขึ้น นะครับก็โดยสรุปนะครับคือไตรมาสนี้ก็คือดีทั้งในไทยทั้ง ราคาและก็ปริมาณนะครับแล้วก็ดีต่อ gross margin ด้วยนะครับ โดยรวมเรามีการปรับกำไรขึ้นมาเฉลี่ย 58% นะครับจากปรับปริมาณขายขึ้นนะตามตลาดไทยที่มันดีนะฮะแล้วก็ gross margin มันขึ้นตาม product mix ของไทยนะฮะ ทิศทางไตรมาส 4 เราคิดว่าเบื้องต้นนะครับยังเป็นจุดที่ดีในระดับ 500-600 ล้านได้นะครับ แต่จะลดลง QQ นิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเหลื่อมของเริ่มปีงบประมาณปีใหม่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องจับตาดูเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนปีนี้นี่ ที่คุณบู้เคยรายงานว่าช่วง ช่วงวีคแรกของปีงบประมาณใหม่เหมือนการเบิกจ่ายยังจะเร่งตัวอยู่นะตรงนี้ต้องดูนิดนึงถ้าสมมติว่ามันไม่มีช่วงแบบพักตัวเนี่ยการเบิกจ่ายยังเร่งอยู่เนี่ยแนวโน้ม
ครับ
Q4 อาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้นะครับ โดยภาพรวมนะครับก็ แนะนำเป็น Trading Buy นะครับ 20.10 บาทนะครับอิง Price to Book 1.8 เท่าครับผม
ครับผมขอบคุณครับคุณเบ้งถามนิดนึงมันจริงไหมนะฮะที่นักกลยุทธ์ชอบ มาเชียร์กัน TASCO เนี่ยเวลาน้ำมันลงให้เล่น TASCO น้ำท่วมให้เล่น TASCO มันจริงหรือเปล่าฮะคุณเบ้งภาพมันเปลี่ยนไหมฮะทุกวันนี้
ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยใช่นะแต่ว่าพอ ช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่า ปกติ น้ำมันเป็นต้นทุนของเขานะครับแต่จะเป็นในลักษณะของ
ครับ
การผลิตยางมะตอยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่หลังเขารับน้ำมันจากเวเนซุเอลาไม่ได้เนี่ย
อืม
โรงกลั่นของเขาที่เขาเน้นแบบรูปแบบการผลิตเองเนี่ยถือว่ามันผลิตเองลงมาน้อยมากนะฮะปัจจุบันเนี่ย สัดส่วนการขายของเขาเนี่ย 100% เนี่ยมาจากผลิตเองเหลือแค่ 20% เอง นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือเรียกว่า
อืม ครับ
ตัวเรื่องของน้ำมันเวลาลงเนี่ยเรียกว่าความผูกติดกับน้ำมันเนี่ยมันลดลงแล้วกันต้องพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้ตัวน้ำมันเวลาลงเนี่ยมันเหมือนกับปัจจุบันจะเป็นเกี่ยวกับเชิง sentiment มากกว่า
อืม
นะครับ
อะนะครับได้ครับชัดเจนครับคุณเบ้งครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ